สวยจริง
คุณแน็กต้องหายดีแล้วแน่เลยอ่ะการผ่าตัดคงเป็นไปได้ด้วยดีเนาะ แบบนี้บริษัทก็ยังมีสีสันเลยมีประธานบริษัทหล่อขนาดนี้แก
จริงแก แกคอยดูนะฉันจะทำให้คุณแน็กตกหลุมรักฉันให้ได้เลย ถ้าได้คุณแน็กเป็นสามีนะฉันคงสบายไปทั้งชาติอะแก แกดูนะแกดูฉัน
แกจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย คุณนายครับเป็นอะไรไหมเนี่ย คุณไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรนะผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลคุณเอง
แก ฉันว่านะ อย่างที่เขาเมาส์มอยกันอะ ว่าคุณแน็กกับเลขา เขาเป็นคู่ขายกันนะแก
แกฉันก็เคยได้ยินเขาบอกคุณแน็กก็ไม่ยอมให้ผู้หญิงเข้าใกล้เลยอะ
เลยเหรอ
เสียดายของอะ
นี่ ไม่มีการไม่มีงานทำยังไง มานั่งคุยอะไรกันตรงนี้ กลับไปทำงานได้แล้วไปสิ ไหวไหม
เงินเดือนใกล้จะออกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินไปคืนนะคะ คุณรอฉันหน่อยนะ ค่าใช้จ่ายของแม่แพงมากอะคุณเห็นใจฉันหน่อยนะคะ
ผมบอกคุณแล้วไงเมย ว่าให้เป็นแฟนผม เรื่องเงิน คุณก็จะไม่ได้เครียดแบบนี้ไง
ฉันยอมเครียดดีกว่าค่ะ ฉันไม่อยากเป็นแฟนของคุณเฟิร์ส ลองไปหาตามขยะนะคะ อาจจะเหมาะสมกับคุณก็ได้อะ
เล่นตัวดีนักนะมึง เดี๋ยวมึงเจอกู
นี่ แล้วเจ้านายอยู่ไหนฮะ เขาต้องไปคุยงานกับฉันไม่ใช่เหรอ
คือเจ้านายเขา
ช่างมันเถอะ ถ้าเกิดว่าเธอทำงานนี้ฉันพัง ฉันจะไล่เธอออก รวมถึงเจ้านายด้วย โอ๊ย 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 อย่า อย่า โอ๊ย
นี่ค่ะ ดีขึ้นไหมคะ
เธอแคนเซิลงานให้ฉันหน่อย แล้วรีบพาฉันไปโรงพยาบาลใกล้ๆ
ค่ะ
ทำไมอยู่ใกล้นายแล้วเจ็บหัวใจตลอดเลยวะ
โอ้แซ่บมากฉ่ำไม่ไหว
มีอะไรอะคะพี่ลีนายไม่ได้อยากรู้เลยอะ
ไม่อยากรู้จริงหรอดูนี่สิทุกคน ดูนี่ โอ้ อย่างที่เดาไว้ไม่มีผิดเลยพี่ดูตั้งแต่แวบแรกที่ห่างตาพี่สแกนคุณแน็กนะ ดูก็รู้ว่าเป็นไบ
ไบโพล่าเหรอ
ใบไม้เหรอพี่ลี
ไม่ใช่ bisexual ก็คือขอแต่ถ้าผู้หญิงผู้ชายอ่ะพวกแกทำไมโง่อย่างนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ
อ๋อ
ดูสิ นี่ก็มัน ก็กระเทย นี่ก็ไม่ค่อยอยากรู้อะไรเลยเนาะ
คุณแน็กคะ ทำไมมีรูปแบบนี้ได้อ่ะ คุณแบบอธิบายหรือยังอ่ะว่าเราไม่ได้ทำแบบในรูปอ่ะ
ตอนนี้หุ้นบริษัทกำลังตก ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของฉันคืนมา
กู้ศักดิ์ศรีฉันต้องเป็นคนพูดคำนี้ไม่ใช่หรอ
เธอต้องแต่งงานกับฉัน
ฮะ แต่งงานเลยเหรอคะ ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นก็ได้มั้ง
ก็อย่างที่ฉันบอกไปไง ฉันต้องสร้างภาพลักษณ์ให้กับบริษัทใหม่ เพื่อกลบเรื่องอื้อฉาวพวกนี้ เธออยากได้เงินไปรักษาแม่ไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าเธอยอมเซ็นสัญญากับฉัน ฉันจะให้เงินเธอ เพื่อเป็นค่าตอบแทน
อืม สัญญา อ่านแล้วเซ็นซะ
คุณแม่คะ คุณรู้ได้ยังไงอะว่า แม่ฉันป่วย แล้วถ้าฉันแต่งงานกับคุณ คุณเป็กจะไม่เสียใจหรอคะ
เสียใจทำไมอ่ะ ทำไมเขาต้องเสียใจด้วย
ก็ฉันได้ยินมาว่า คุณกับคุณเป็กเป็นแฟนกันนะคะ
เธอจะบ้าหรือเปล่า รีบเซ็นซะ ฉันจะจัดงานแต่งงานให้เร็วที่สุด ฉันว่าวิธีเนี้ย คงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนแล้วแหละ
ไปอธิบายก็ได้นี่ทำไมไม่ทำอ่ะ
วันหลังอ่ะ ก็หัดแต่งตัวให้มันเหมือนผู้ชายบ้าง เห็นไหมเนี่ย เขาเข้าใจผิดกับทางบริษัทแล้ว
อะไรเนี่ยคุณแน็กผมแต่งตัวตามแฟชั่น ผมเป็นผู้ชาย ฉันเสียใจ
คุณแน็กครับ หัวใจที่ปลูกถ่ายให้คุณแน็กอะผมไปสืบมาแล้วนะครับ มันเป็นของแฟนเก่าของคุณเมยครับ
นี่เราแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย
คุณเมย คืนนี้คุณไปดูแลลูกค้ากับผมด้วยนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไปกันสองคนนะครับ มะเหมี่ยวเขาก็ไป
คือคุณเฟิร์สคะฉันไม่
นี่คุณเมย คุณกล้าปฏิเสธงาน แล้วก็ปฏิเสธผู้จัดการแบบผมเหรอ คุณอยากโดนไล่ออกหรือไง
ไปก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ยังมีเหมียวทั้งคน เดี๋ยวเหมียวจะดูแลพี่เองค่ะ ตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง
โอเคไหมเนี่ยมะเมี่ยว
โอ้ย เหมือนโลกมันหมุนหมุนยังไงไม่รู้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ รู้สึกเหมือนอยากอ้วกยังไงไม่รู้
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่เมย์ พี่เมย์อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวลูกค้าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็มาแล้ว
โอเคแน่นะ
โอเคค่ะฟ้าเมียมาเลย ฟ้าเมียมา
ทำไมมะเหมี่ยวนานจัง คุณเฟิร์สคะ เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาคะ นี่มันก็ดึกแล้วนะ งั้นฉันขอกลับก่อนได้ไหมคะฉันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ
คุณเมย คุณอยากถูกไล่ออกหรือไง ทำเพื่อบริษัทหน่อยนะ มามาชนแก้วเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
คุณเฟิร์สคะ ฉันขอกลับก่อนนะคะ ฉันไม่ไหวจริงๆขอโทษค่ะ
จะรีบไปไหน มาสนุกด้วยกันก่อนนะ รีบไปไหนล่ะ
จะทำอะไรคะ
สนุกกันดีกว่าน้อง
เฮ้ย มึงทำอะไรแฟนกูอะฮะ ต่อจากเนี้ยมึงไม่ต้องมาทำงานกูไล่มึงออก
พี่แน็ก พี่แน็กผมขอโทษผมไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนพี่อ่ะผมจะไม่ยุ่งคนนี้อีกแล้วผมขอโทษอย่าไล่ผม
มึงไม่ต้องพูด กูรู้ทุกอย่างแล้วนะ กับการกระทำของมึงที่มึงชอบลวนลามผู้หญิงในบริษัทอะ มึงรีบไสหัวออกไปเลย ก่อนที่กูจะทนกับมึงไม่ไหว เมย เป็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นก่อน
อืม ร้อนไหมถอดเสื้อหรือเปล่า
หนาวจะตายอยู่แล้วเมย
หนาวอะไร
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อน
ร้อน
ใจเย็นนะ เดี๋ยวค่อยไปที่ห้อง
จริงเหรอ
อืม
ได้เลย
โอ๊ยโอ๊ย
ร้อน
ใจเย็นๆก่อน ทำไมเมาแล้วเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ร้อน
ทำอะไรอ่ะเดี๋ยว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 
มันร้อน
มาแก้ผ้าที่นี่ได้ไง เฮ้ย ไม่ร้อน เฮ้ย นี่เธอร้อนเหรอ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้
มานี่หน่อยสิ
เฮ้ยที่นอนแพง อย่าอ้วกอย่าอ้วกตรงนี้ โอ๊ย
ทำไมหัวใจเต้นแรงจัง ตรงนี้ก็แข็งแล้วเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย มานี่
หายเมายังอ่ะ ฝันดีนะคุณ ลำบากหน่อยนะ สายแล้วนะ ลุกไปอาบน้ำได้แล้ว ต้องรีบไปทำงานไม่ใช่หรอ
นี่เรา กันแล้วเหรอคะ ฉันขอโทษนะฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ผมต่างหากเล่า ที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษคุณนะ เป็นผู้ชายซะเปล่า ไม่รู้จักหักห้ามใจตัวเอง ทั้งๆที่รู้ ว่าคุณยังโดนฤทธิ์ยาอยู่ เฮ้ย ผมนี่มันไม่สุภาพบุรุษเอาซะเลย
โดนคุณก็ดีกว่าโดนคุณเฟิร์สอ่ะ ให้ไอ้คนบ้ากามแบบนั้นเนี่ยนะอี
เดฟ นั่นคุณใช่ไหมอ่ะ ฉันมีความสุขมากเลยนะ ที่รู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น
ที่แท้เธอก็ไม่ได้รักฉัน เธอรักเจ้าของหัวใจตรงนี้สินะ
แต่ตอนนี้ฉัน จะต้องเริ่มรักใครใหม่แล้วล่ะ ฉันรักคุณนะ ฉันขอโทษนะคะ นั่นมันคือฉันจำไม่ได้จริงๆอะ ในเมื่อ เราก็แต่งงานกับปลอมอยู่แล้วอะเราก็ไม่ได้รักกัน ถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะนะ
จะให้ผมลืมได้ไงอ่ะ ในเมื่อเมื่อคืน คุณเป็นคนเริ่มก่อน แถมคุณยัง
Action Project.